สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox นะครับ ใน map Blox Fruits นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการยิงเรือนะครับ ตอนที่เราล่าเจ้านะครับ เช่าเรือก่อนนะ โอเค จะมาสอนวิธีที่ว่าเอาเรือยิงเรือโจรสลัดนะครับ เวลาเราออกล่าเจ้าเนี่ยมันจะมีเจ้าทะเลกับเรือโจรสลัดโผล่มานะครับ เดี๋ยวเราจอดรอเจ้ากับทะเลกับ เรือก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆกดชิปนะครับเนี่ยถ้ากดชิปปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนมุมมองเป็นแบบ อย่างนี้นะครับ คราวนี้ เวลาเซตค่าให้สามารถกดชิปได้เนี่ยให้เรากด Escape หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกการตั้งค่านะครับ แล้วก็ให้เราเลือกอันบนสุดนะครับ ให้กดเปิดนะครับ ของใครจะเป็นปิดอย่างนี้ไว้ให้เรากดเปิดนะครับ เพื่อเราจะได้กดชิปได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปิดออกไป พอกดชิปปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่าเมาส์มันจะหายนะครับ แล้วก็จะเป็น โฟกัสแบบนี้นะครับ นี้เดี๋ยวเราจอดรอเรือนะครับ หรือไม่ก็เจ้าทะเลนะครับ แต่จุดประสงค์ผมจะมาสอนยิงเรือนะครับ ต้องรอเรือผี เราจะใช้เรือโจมตีเรือผีนะครับ ก็จะพังง่ายเหมือนกันนะครับ ดีกว่าเรามา ต่อสู้เองนะครับ โดยการกระโดดออกจากเรือแล้วก็ไปยิงเรือผีนะครับ บางทีเรือเราจะแตกก่อนนะครับ อันนี้เอาไว้ใช้สำหรับเวลาเราไปหาเกาะลับนะครับ คือนั่งเรือไปไกลแล้วนะครับ เราต้อง safety เรือของเราไว้ไม่ให้พังนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีนะครับ เรือเราจะ เสีย damage น้อยมากนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเรือเกิดนะครับ โอเคนะครับ เรือผีเกิดแล้วนะครับ ให้เรานะครับปรับ กดชิปนะครับ เพื่อปรับเรือเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ขี่วนเรือของโจรสลัดไปแล้วกดยิงไปเลยนะครับ หันไปหาแล้วเราก็กดยิงเลยนะครับ คลิกซ้ายยิงปกติเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตว่าเรือฝั่งโจร เรือผีมันจะยิงเราไม่โดนเลยนะครับ แต่ว่าเรายิงมันโดนทุกนัดครับ นี่ก็เป็นวิธีการยิงเรือผีนะครับ แล้วโอกาสของโอกาสผลปีศาจจะ drop ดีด้วยนะครับ สมมติว่าเราไปหาเกาะลับอยู่ไกลๆนะครับ เจอเรือผีนะครับ เราก็ทำแบบนี้นะครับ ทำให้เรือเราไม่เสียเลือดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราลงไปสู้กับมันเนี่ย เราทิ้งเรือไว้เนี่ย เรือเราจะเสียหายหนักนะครับ ทำให้เราต้องได้กลับมาหาเรือใหม่นะครับ เสียเวลานะครับ สังเกตว่าผม ยิงวนยิงฟรีไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่ามันจะพังครับ แต่ลำเล็กมันพังง่ายนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการยิงเรือผีนะครับ แบบง่ายๆนะครับ แบบที่เรือเราไม่เสียเลือดเลยนะครับ จะสังเกตว่าตอนที่เสียเลือดคือตอนที่มันโผล่มาครั้งแรกแล้วมันมายิงเรานะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการสอนวิธีการยิงเรือผีโดยใช้เรือของเรานะครับ ทำให้เรือของเราเสียเลือดน้อยที่สุดครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ